ได้มาแล้ว
น็อตไอตัวช่องอ่างหลังมัน
หู แกเดินหาทั่วอู่จนได้นะนี่ช่างปั๊บนะ
ถ้าเราปิดไปพวกมันล็อกเองใช่ไหม
นี่เรียงเสร็จแล้วครับแหนบประมาณนี้เลยเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแหนบกอดที่หักนะครับ นี่ปกติมันจะกอดอย่างนี้ แต่อันนี้ก็ประมาณนี้ ก็น่าจะใช้ได้อยู่
หักไอตัวหนาเองนะ
นี่ ดู
หักไอตัวหนาเองนะ
อ๋อ นี่ก็เป็นแหนบไทยนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาจัดการใหม่แล้วไอ้แหนบนี้ต้องหามาเสริมตัวนี้ รองจากไอ้แหนบกอดตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง
นั่นดิ ตัวเสริม
เอา
เดี๋ยว
อุ้ย
ลองทำท่าดู
โอ้โห ตักขวดมาดีกว่า <laughs> เองมั่นใจขนาดนั้นเลยมันไม่หก
ได้
ได้เหรอ เอาลองดูดิ ว่าฝีมือขนาดไหนเติมน้ำมันเครื่อง แต่ตัวสูงน่าจะเติมง่ายอยู่ ผมเติมสมัยก่อนก็ไม่ต้องใช้กลวยนะ นี่ เดี๋ยว หกกับหกนิดน้อย เรามีตั้ง13 ลิตรกลัวอะไร
ฮะ
เฮ้ย14หรือเปล่าวะ มั่นใจ <laughs> มือสั่นมือสั่น ได้อยู่นะ ทีนี้ก็แรงกว่าเดิมครับ เสียงก็จะน่าจะเงียบกว่าเดิม นี่ครับเชลต้องเข้านะเชล โฆษณาให้แล้วนะ ส่งผลิตภัณฑ์มาให้โฆษณาได้ <laughs> ผมใช้แต่เชลแหละ แต่ก่อนใช้นี่ปิโตนัทดีปิโตนัทนี่ก็ดีนะ ใช้ได้นานมากปิโตนัท เดี๋ยวเติมไป12 ลิตรก่อนนะครับ อันนี้แกลลอน6 ลิตรป่ะ เขาแถมมา2 ลิตรใช่ไหม นี่ให้เห็นชัดๆเชลครับ อันนี้ก็เชลนะหอยนี่ HX50 โอ้ย
แก๊สตัดลูกพี่
ถอดไม่ออกเหรอ
ตัดหมดเลย
โอ้โหแน่นแท้ว่ะ ของแท้เก่าญี่ปุ่นนี่แหละ
เราจะพูด แต้มไว้หรือเปล่าวะเรียบร้อย
แต้มไว้เหรอ
โอ้โห
โอ้ยญี่ปุ่นมันแต้มไว้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ไทยเหรอ ฮะ
จบ
ฮะ
อุตส่าห์ว่า
เจียออกเลยงั้นน่ะ
จะเก่าเทสักหน่อย
นี่ไม่ใช่เขาเปลี่ยนมาแล้วเหรอ
เก่ากึกเลยทีนี้
เปลี่ยนมาแล้ว โอ้
กะจะไม่ให้ถอดมาซ่อมเลยนี่
ตายตายอย่างนี้ตาย้ตายตาย
โอ ยเชื่อมติดเลยกำ แบบนี้ก็มีเว้ย เอานี่ แก๊สเลยครับ ตัดออกเลย ไม่ต้องเอาสีมาทาก่อนไหมช่าง ดูแดง เอ๊ะใครเชื่อมติดรายงานตัวด้วย เออ นี่ เอาทุกหยดเลยเว้ยเอาให้คุ้มแพงด้วยเนี่ย เครื่องตัวนี้เติมกี่ลิตรครับพี่น้อง12หรือ13ช่างปั๊บ
ครับ
เคยเติมไหม
น่าจะ12กว่า
12ครึ่งไปเนาะ
ครับ
ปีไป13เอา
เอา สั่งนู้นสงสัยจะต้องตัดเหมือนกันเนาะ ไหนๆเราถอดแล้วเราต้อง
น็อตใส่เกียร์หลุดดิ
ถอด เปลี่ยนให้หมด
ครับ น็อตใส่เกียร์หลุดดิ
เอาละ
ยามว่างก็ ทำอะไรไม่รู้ เป็นไรอ่ะ ฮะ น็อตหลุด
เอาหลุด
โอ้
นี่มาถึงอู่
เออ ดีนะใส่เกียร์เข้าได้ ใส่น็อตล็อกสองอีกตัวหนึ่งได้ไหม
มันเป็นน็อตอันนี้แล้วเป็นน็อตเวนแล้ว ตัวน็อตเวนแบบกันคายอ่ะ
เหรอ เอาน้ำปลามาหยอด เอาน้ำปลามาหยอด ให้มันขึ้นสนิม แล้วมันก็ไม่คลาย <laughs>
แล้วนั้นเขาเชื่อมทำไมงั้นทำไมเขาไม่ใส่น้ำปลา เนอะลูกพี่เนาะ
ก็ยังว่าอยู่
ช่างปรับเสียหัวอุตส่าห์ยิงน็อตจน เบียร์สิงลังหนึ่ง
อ่ะ กินหมดว่าวะ
ไม่ต้องถามว่ากินหมดไหมถามว่ากินหรือเปล่า
ถามว่ากินหรือเปล่า
สลักฟังนี่เหรอพี่
เอาเองเอาสลักมาหยอดให้แกไป
เดี๋ยว
ต้องทาจาระบีก่อนไหม
ทา
เออ เอาหนูใส่สลักแล้ว ยางมุหรือยางกรอยเนาะนี่ แบบไหนแบบไหนแน่นไหม
ไหน ต้องแน่นสิครับ
ต้องแน่นใช่ไหมนี่ นี่ก็ใส่ไปแล้วนะ ใช้ได้อีกยาว
ถ้าไม่อัดจระบีใช้ไม่ได้
อุ้ยไม่ต้องหรอกนี่ก็ มันสึกมัน อะไรก็ตัดออกใส่ใหม่ด้วย
ไม่ยากนะ
เออเปลืองจาระบี
โอ้ย
<laughs> จาระบีมันแพงเนี่ย <coughs> ถ้ายาวๆนี่ซื้อจาระบีรอบเดียวจบ ใช่ไหมไม่ต้องไปซื้อบ่อย
อันนี้ซื้ออะไรคะ
สุดยอดครับช่างทำคนเดียวครับ
ซื้อใหม่อ่ะ
สุดยอดเลย ตอนนี้ลงยังลงหลุมยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนี่เหลืออีกข้างหนึ่ง
ทางนั้นทำไหม
ทำ
อะไรก็คุ้มแล้วใช่ค่ะอันนี้ซื้อหัวสีมา600,000นะ
อ๋อนี่
แต่ลม
ใส่โชคเรียบร้อยนี่อัดจาระบี
ลายจงอาง
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าใครไม่อยากบุญนะให้ต่อสายอ่อนมาข้างนอกเลย
เรียกทรัพย์
เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันต้องมุดไปอัดเนาะ
ใช่ค่ะหัวสีเดิมจากญี่ปุ่น
ต่อสายอ่อนมาข้างนอกเลยครับนี่มาไว้แถวเนี้ย
จำได้
นะครับ
หัวสี
จะได้อัดข้างนอกเลยไม่ต้องมุดนะครับ
400 ที่เราซื้อมาหัวที่เป็นรู้เลยนะคะแต่ถ้าใครอยากไปเปลี่ยน
เอาฝั่งนู้นเสร็จแล้วมาขยับฝั่งนี้โอ้ ฝั่งนี้ต้องถอดนี่ออกเลยเหรอ
ครับ
แคบจัดเอา คนเดียวว้าวุ่นทั้งวัน
มั่วทั้งวันเลยวันนี้
เหลือท่ออีกได้นี่ท่อนี่ ต้องยึดใหม่เนี่ย อันนี้ก็แบตมือสองนะ ลูกละ800ใช้ดีอยู่ ยางเราก็พร้อมวิ่งครับ โอ้
จุย
ขยะ
รอลงทุน แต่รม
อันนี้ต้องทำโอครับเพราะว่า
อีกเหรอพออีก
นัด วิ่งงานพรุ่งนี้เดี๋ยวรถเต็มก่อน นี่เดี๋ยวเรารอดูฝั่งนี้นะว่าเขาจะเชื่อมไหมฝั่งนี้นะ รอดูนะครับ
ไม่เหลือ
ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากเลย หอยเบอเริ่ม นะครับ 650,000งดต่อรอง เดี๋ยวไปซื้อร็อกกี้ให้เกาะขับ แต่งสวยๆ รอชมนะสลักฝั่งนี้จะเหลือครึ่งหนึ่งไหม เอาแล้วหูฝั่งนี้มีไหม ฮะ ช่าง หูฝั่งนี้ มีสำรองไหมนี่
ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
อ้าว รอชม หูตัวนี้จะรับน้ำหนักเยอะกว่าหูตัวนี้นะ ฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยเป็นอะไร นะครับ นี่
สลักขึ้นไปอีกเหรอพี่
โอ้คือกันเลยวะ ไม่เอาเปรียบฝั่งนู้นเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ ดู
พี่ปั๊บมีไอ้หัวชาร์จ
ขาวจั๊วเลย
พี่ปั๊บมีไอ้หัวชาร์จไฟฟ้าไหม
โอ้โหโคตรขาวอ่ะ ขาวพองพองขาว
มีหัวชาร์จไฟฟ้าไหม
เออ
แหนบหูก็ไป เรียบร้อย
สี่เลี้ยวอ่ะ
ตาย
หายแล้วงานนี้
พอกพอก <laughs> พอกแล้วเอาไปกลึง <laughs> โอ้ย โอ้ได้แล้วได้ของแล้วโอ้เอ๊ะ แกหาให้แบบ
เคยครบจบที่อูชายใหญ่ครับ
หาให้จนได้ <laughs> เดินหาให้จนได้ เอ้ยมันของเยอะจริงๆเลยเดินหาทั่วอู่เลย ของเยอะจริงๆ
อันนี้ก็ที่เอามา
ดีแล้วผมไม่ต้องวิ่งซื้อแหนบนะครับ นี่รถเกี่ยวก็จอดหมดแล้วแกบอกได้ คันละ1,000 ไร่นะ นี่รถเกี่ยว ได้คันละ1,000 ไร่ เกี่ยวเสร็จก็ไปอัดฟางต่ออีกอู้ ติดบ่ลูกพี่ ติดบ่ ครับ โอ้ย
โอ้ยไม่ได้
จุย อันนี้ของผมนะ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่วุฒิครับ
ขอค่าสายด้วยครับ <laughs> ล้อเล่น
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับโอ้มีรถดำด้วยนะนี่
ครับผม
ยอดเลย นู่นให้ค่าน้ำช่างไว้นู่น
ครับครับท่านครับค่าเอ็มร้อยครับ กินน้ำใจ
นี่ก็มีรถดำเหมือนกันแต่เป็นรถอะไรนะพี่
นะครับ
ข้อเกษตรเหรอ
ข้อเกษตรครับ
ซื้อจากไหน
สงวนครับ
สงวนศักดิ์รุ่นไหนโรโบคอป
ครับ โรบคอปครับ
อ๋อมาวิ่งอะไรนี่
วิ่งมันครับ
วิ่งมันขุดตรงนี้นะ
ครับ นะครับ
ขุดแถวนี้เหรอ
อยู่นนทสวรรค์ครับ
อ๋อ วิ่งแต่มันอย่างเดียวเลย
ฮะ
ผมวิ่งด้วยได้ไหมครับ
เอารถผมไปวิ่งด้วยวะผมก็มีคอกอยู่นะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับพี่พุทธครับขอบคุณ
ทำไมแบตหมดอ่ะ
ลูกชายเปิดกุญแจลืมไว้ครับ
อ๋อเอารถจอดอยู่นี่เหรอ
มา ครับมาไล่ครับ
อ๋อมาได้
ครับมาสูบปลาที่ไร่ครับ
อ๋อครับครับพี่
ครับ
ช่วยเหลือกัน ครับครับ